โอ้ เทออกว่าป๋า บ่ติดดำมันยังบ่
ครับ
มันติดดำวะสนอก <laughs> XCMG จากจีนครับ
ทั้งติดบ่อยเว้า
ฮะ
ทั้งติดบ่อยเว้า
ทางติดใบเว้าติ เออแน่นอนอยู่แล้ว ตรงนี้น่าจะขุดหลุมลงไปแล้วก็กวาดเลนลงมาใส่ครับเนี่ย เฮ็ดโดนไปป๋า ล็อกนี่โดนไปเนี่ย
นะครับ
ล็อกนี่เฮ็ดหลายมือไป
แต่วันที่7
อ๋อ7 มีนา
เฮ็ดตะเภานี่ล่ะ
อันนี้ได้ระดับแล้วมั้งครับเนี่ย
ครับได้แล้วครับ
นี่ได้รับได้แล้ว เดี๋ยวตำมังนี่ก็ขุดหลุมลงนี่เขาก็สิกวาดลงมานี่ก็แม่นมันมานี่ก็แล้ว
เขาเก็บขึ้นแล้วนะ
ครับ รถบริษัทบ่คือป๋ามาแล่นร่วมน้ำเพิ่น
แล่นร่วมครับ
แล่นร่วม โอ้ ไปจวดครับ นั้นเป็นฮุนไดครับ ทีม6ล้อ โคสูเยอะมากครับ FTR FRR นี่ บ่ไปแล้ว ดันกองดิน ดันตูดครับ ฮุนได กับ FRR ครับ โอ้ นี่แหละครับ6 ล้อ นี่10 ล้อครับ เรื่องความเฟืองท้ายเพลาข้างอะไรนี่ก็ ไม่ต้องหวั่นวิตกนะครับถ้าเป็น10 ล้อนะ แต่ว่าก็จะมีปัญหาในเรื่องของความคล่องตัวนะครับ เรื่องความคล่องตัวของ6 ล้อจะคล่องตัวกว่าครับ ทำงานแบบนี้ แต่ว่า10 ล้อนี่จะอาศัยจุครับความจุที่มากกว่านะครับใส่ได้เยอะกว่า ไป แต่ว่าพูดไปแล้วงานนี้ก็เป็นงานของ10 ล้อนะครับงานแบบนี้ งาน10 ล้อนะครับงาน ลงหนองลงห้วยลงหนองนะครับลอกบึงลอกหนองแบบนี้ครับ ใส่ไปเลยนะครับ10 ตักขึ้นนะครับ10 ตักขึ้นไป ลุยได้สบายครับ เที่ยวละเท่าไหร่นะครับ10 ล้อนี่รับจ้างขนนี่รับจ้างย้ายนี่ รถร่วมนี่เที่ยวละ100ครับ เที่ยวละ100 บาทครับ จากตรงนี้ขึ้นไปเทตรงนั้นครับ วันหนึ่งก็ได้ไม่ต่ำกว่า40 เที่ยวนะครับ30-40 เที่ยว50 เที่ยวได้ครับ10 ล้อครับ ก็เป็นเงินอยู่เด้พี่น้อง ทีมนั้นรถใหม่ครับ ต้องมีอย่างน้อย2 คันนะครับ ต้องมี10 ล้ออย่างน้อย2 คัน3 คันพอดีครับต่อคัน ดูฮุนไดหน่อย ดิน6 ล้อเนี่ย โอ้ JO8C ครับ ฟังจากเสียงเครื่อง โอ้มองนี่มอง อาบน้ำด้วยนี่ ฮุนได220ครับ จากเกาหลีครับ เกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้น่าจะเป็น เกาหลีใต้เนาะ เกาหลีเหนือนี่คงจะไม่ใช่ครับ <laughs> ได้ ประมาณคิวละเท่าไหร่ขุดขน มันยังราคาเดิมอยู่นะครับ ยังราคาเดิมราคาของ ปีที่แล้วอยู่นะครับยังเป็นราคาของ ตอนที่น้ำมันยังถูกอยู่นะครับ แต่ว่าตรงนี้นี่ มันน่าทำตรงที่ว่าไม่ได้เอาดินไปไกลครับดินนี่ทิ้งตรงนี้เลยนะครับทิ้งคันนะครับ ทิ้งคันไปเลยนะครับ มันก็เลยน่าลุ้นครับน่าลุ้น ถามว่าดีไหมก็ ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่ามันก็น่าลุ้นน่าจะเหลืออยู่นะครับเท่าที่ผมดูคำนวณดูนะครับ งาน ตรงนี้ครับ แล้วนี่ที่ขุดนี่ยังเหลืออยู่หลายล็อกอยู่ครับแต่ว่า เขาจะคุยกันได้ไหมนะครับ ถ้าคุยได้ก็จะมาลองดูครับ ถ้าไม่ได้ก็แล้วไปนะครับ ไม่ได้ก็แล้วไป เพราะว่าเจ้าที่เขามาทำอยู่ก็เยอะอยู่แล้วครับ ก็เยอะอยู่แล้ว เจ้าที่เขามาทำอยู่เขาก็น่าจะ เขากะเอาไว้ทำเองนะครับ เอาไว้ทำเองนะครับ แต่ว่าเสียเลยพี่น้อง ถ้าเฮ็ดผู้ละล็อกผ่านไปนะครับ ถ้าทำคนละล็อกผ่านไปแล้วทีนี้มันกำไรหดนะครับ หรือว่าไม่มีกำไรนี่ เชื่อแน่ว่าทุกคนนี่ ไม่ลุยต่อครับ ต้องถอยครับ <laughs> ต้องถอยนะครับ งานนี้ ตอนนี้มันงานตัวนี้มันกำลังมันเพิ่งจะเริ่มไปนะครับ เพิ่งจะเริ่มไปเมื่อตอนไม่นานมานี้นะครับ ไม่นานมานี้กำลังลองอยู่ครับ ลองอยู่ ต่างทีมต่างก็ลองนะครับว่ามันจะเหลือไหมนะครับ มันจะเหลือไหม ในราคาที่ได้มาแล้วก็งานที่ได้ทำนะครับ แต่ได้ข่าวว่าตอนนี้ครับผม ล็อกโน้นครับ ล็อกกลางนู่น ล็อกที่ข้างเสียหายครับ บอกว่า10,000 คิวนะครับ12,000 คิว แต่ว่าทำไปแล้ว10กว่าวันนะครับ 10 วันแล้วครับ 10 กว่ามือว่าสั่นพี่น้อง ว่าน้ำมันเบิดแล้ว โอ้ หลักแสนแล้วครับ ยอมแล้วครับ ยอมแล้ว เหลือน้อยแล้ว อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของการทำงานด้วยนะครับผม แต่ละคนแต่ละทีมงานทำงานก็ สมองแล้วก็การบริหารนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับโชคด้วยนะครับ โชคที่ได้เจอจุดที่มันหนืดนะครับ ไม่แห้งนะครับ หนืดนี่ก็จะยากหน่อยครับผม ถ้าหนืดครับจำลิฟต์อยู่ไหมโอ้โห ถ้าเจอหนืดก็จะยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเจอตรงแห้งๆหน่อยก็จะดีครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตรงที่ดินเอาไปถมนี่ครับ มันเยอะพอไหมที่จะวางดินได้นะครับ ถ้าไม่มีที่วางดิน ดินไม่พอต้องเอาไปวางที่อื่นไกลๆหน่อยก็ไปอีกแล้วครับ เสียไปอีกแล้วครับ ทุกคนนะครับ ทุกทีมในนี้ก็มาลองหมดครับเนี่ย ลองทุกทีมเลย ต่างคนต่างบ่มีงานครับพี่น้อง ต่างบ่มีงานทางนอก บ่มีงานไทบ้านนะครับ ก็เลยมาลองนะครับ มาลองงานตัวนี้ดูครับ คนละล็อกสองล็อกครับ ล็อกละ 10,000 คิว 20,000 นะครับ นี่เขาจัดสรรเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นี่ครับ ล็อก ดูกันครับ โอ้ อาจจะกินยากอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเป็นไง เพราะว่ามันเป็นน้ำด้วย น้ำออกนะครับ ตรงข้างล่างนี่ นี่ล็อกนี้ก็เป็นน้ำแล้วครับเนี่ย น่าจะตักใส่ดำได้มาถึงตรงนี้ครับ นี่ครับ ถึงตรงนี้ครับ ถึงบริเวณนี้ครับ ล็อกนี้น่าจะตักใส่ดำได้มาถึงบริเวณนี้ครับ ถึงบริเวณนี้ ส่วนที่เหลือต้องขุดหลุมลงนะครับ ขุดหลุมลง แล้วก็เกามาถมที่หลุมนะครับ น่าจะได้ครับ ล็อกนี้โอเค แต่ล็อกนี้มีคนจองแล้วครับ สังเกตดูรอยนั่นครับ รอยทำ แล้วทีนี้ล็อกถัดไปนี่ ผมว่ายังว่างอยู่นะ ยังว่างอยู่ นี่เขาเสียบเอาไว้นี่ครับ ล็อกนี้น่าจะเป็นล็อกที่ 7 นะ เสี่ยมังกรอยากให้ถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง เลยมาถ่ายให้เสี่ยมังกรเบิ่งครับ เสี่ยมังกรว่าอยากเข้าคือกัน ถ่ายหน้างานมาให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น เนี่ย ล็อกนี้น่าทำอยู่ครับ ไม่รู้ว่าลึกลงไปถึงไหนนี่ น่าจะถึงที่เสียบไว้นี่ครับ เอาดินได้มาถึงตรงนี้ ที่เหลือขุดหลุมลงกวาดมาเอา โอ้ ต้องมีรถนั่นเนาะพี่น้อง รถบรรทุกดำที่เป็นล้อตะขาบ แบกเส้หลายขึ้นไปเลย ขึ้นไปดำไปดำไปนะครับ แต่ว่าล็อกนี้ไม่เยอะนะ ล็อกนี้รู้สึกว่าประมาณ 5-6 พันคิวนะครับ ล็อกโน้นก็น้อยไปอีก น้อยไปอีก น้อยไปอีกครับ อ่ะ โอเคครับผม คลิปนี้ครับผมก็พามาชมหน้างานนะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ